สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เตรียมต้อนรับโชคลาภครั้งใหญ่ที่สุด ที่จะเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปเครียดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โชคลาภที่จะเข้ามาจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก3ถ้วย 6ไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมาก เป็นไพ่พระพิฆเนศ5ถ้วยนะคะ 3ดาบ Page of Cups 8ถ้วย 4เหรียญนะคะ King of Swords แล้วก็ใบสุดท้าย 7 เหรียญ โดยภาพรวมถือว่าค่อนข้างดีนะสำหรับชาวราศีกันนะคะ จะมีข่าวดีนะเข้ามาแบบรัวๆกันเลย อาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของงานใหม่นะคะ โปรเจกต์ใหม่นะที่กำลังจะไปได้สวยเลย หรือบางท่านนะคะที่กำลังมองหางานใหม่ มองหาโอกาสดีๆ ก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่เคยถูกมองข้ามนะก็จะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ หรือข่าวดีจากการ รวมกลุ่มการสังสรรค์นะอาจจะมีการพบปะเพื่อนเก่านะคะมีการเข้าสังคมใหม่ๆ ที่มันจะช่วยส่งเสริมทำให้การทำงานหรือการทำธุรกิจก็มีโอกาสจะเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น เราอาจจะได้เพชชั่นอะไรใหม่ๆ ได้แรงบันดาลใจดีๆ ในการพบปะผู้คนในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการไปร่วมงานรื่นเริงงานสังสรรค์ งานเปิดกิจการร้านค้าใหม่ งานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงานนะคะ เหมือนจะเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความสุขทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ไม่เครียดไม่กดดันนะคะ ก็เป็นช่วงที่ชีวิตจะได้พักเบรกนะไปเติมพลังใจสร้างพลังบวก อาจจะไปเที่ยวกับครอบครัว ไปเที่ยวกับคนรักก็ได้นะคะ ได้ไปชาร์จพลังนะกลับมาจะได้มีแรงในการทำงาน มีกำลังใจ ในการทำสิ่งต่างๆได้ดีมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นงานรื่นเริงของคุณก็ได้นะฉลองปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้งานใหญ่งานสำคัญมาทำหรือบางท่านมีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการด้วยนะได้เปิดกิจการร้านค้าใหม่ ขยับขยายสาขานะมีการเติบโตของธุรกิจในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะก็จะมีข่าวดีมีเรื่องน่ายินดีหรืออาจจะเป็นข่าวดีเรื่องเงินก็ได้นะเงินที่คุณต้องการหรือปรารถนามีโอกาสที่จะสมหวังนะคะสมหวังเรื่องเงินหรือประตูโชคลาภเปิดรับคุณแล้วนะทำอะไรช่วงนี้ก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยเงินที่เป็นของเราก็จะเป็นของเรานะคะจะมีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามาโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้หรือเราจะได้เจอลู่ทางในการทำมาหากินเพิ่มขึ้นมีการแข่งขันอะไรบางอย่างที่จะทำให้เราเป็นผู้ชนะได้รับการคัดเลือกก็ได้นะคะคุณอาจจะกำลังถูกประเมินผลงานมีผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นนะพร้อมที่จะ ช่วยสนับสนุนปรับตำแหน่งเราให้สูงขึ้นนะคะได้รับความไว้วางใจมากยิ่งขึ้นนะความใจสู้ความไม่ยอมแพ้ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วก็เป็นดวงชะตานะที่ชีวิตกำลังจะมีความเจริญก้าวหน้าทั้งในเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะใครที่กำลัง มีแฟนกำลังคบกันอยู่ ความสัมพันธ์มีทิศทางที่สดใสนะคะเป็นช่วงที่ความรักดูเบ่งบานมีชีวิตชีวาดูจะมีอนาคตต่อกันเพิ่มมากขึ้นนะก็หาเวลาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พากันไปทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลานอกจากจะเป็นการสร้างบุญกุศลร่วมกันแล้วก็เป็นการได้กระชับความรักให้แน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือเป็นช่วงที่ชาวราศีกันนะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลดีมากๆนะคะจะอวยพรอวยชัยให้คุณทำสิ่งใดๆนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะช่วงนี้ยิ่งมูยิ่งปังนะคะแต่มูแล้วเราก็ต้องลงมือทำด้วยเพราะว่าความสำเร็จส่วนมากมันก็มาจากการลงมือทำมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณซะส่วนใหญ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงแต่ว่าท่านอยู่เคียงข้างนะท่านจะเล็งเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจพร้อมที่จะประทานพรหรือคำอธิษฐานนะคะที่คุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านได้รับทราบแล้วแล้วท่านก็เล็งเห็นนะใน ความมุ่งมั่นตั้งใจพร้อมที่จะอวยพรความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณนะรวมถึงโชคลาภเงินทองบารมีความสำเร็จมากมายที่กำลังจะบังเกิดขึ้นก็ขอให้คุณกระทำแต่ความดีมีความขยันหมั่นเพียรนะคะขยันทำมาหากินชีวิตของคุณก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าแม้ว่าชีวิตมันอาจจะเจออุปสรรคปัญหาเจอสิ่งที่ติดขัดมันก็จะกำลังคลี่คลายมีปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขนะคะหรือสำหรับใครที่อาจจะเคยทำผิดพลาดเคยล้มเหลวในชีวิตจงให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะเราอย่าไป หมกมุ่นกับความผิดพลาดในอดีตนะคะมันไม่มีอะไรที่มันจะดีขึ้นได้นะนอกจาก move on แล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความหวังนะความผิดพลาดหรือการที่มันมีความไม่สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นนั่นแหละที่มันจะสอนทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นเก่งขึ้นนะคะแล้วก็บททดสอบที่คุณได้เจอนี่แหละที่มันเหมือนจะเป็นประสบการณ์ชีวิตนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะโชคลาภที่สรรสร้างด้วยตัวของคุณเองนะดังนั้นก็ จงมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งหรือทำเป้าหมายของเราให้ประสบความสำเร็จนะคะอาจจะมีคำดูถูกดูแคลนหรืออะไรที่มันเป็นพลังงานด้านลบนะเราอย่าไปใส่ใจจงมุ่งมั่นกับสิ่งที่เราทำให้เต็มที่คือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอย่าให้ใครมาว่าเราได้แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจงให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรที่มันผิดพลาดก็แล้วไปแล้วถือให้มันเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนที่จะสอนให้เราระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีกันจะมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินหรือเสน่ห์ในการพูดในการสื่อสารนะคะช่วงนี้พูดอะไรไปก็มีแต่คนเชื่อถือนะคำพูดที่มีอำนาจมีพลังเวลาที่พูดอะไรออกไปก็จะเหมือนโน้มน้าวใจคนได้เก่งนะคะแต่เราก็ต้องพูดในสิ่งที่ดีพูดที่มันจะเป็นผลดีกับเรื่องของการทำงานของเราเราอาจจะพูดเพื่อเคลียร์ปัญหานะพูดเพื่อทำให้สินค้าเราขายดิบขายดีก็ได้นะคะใครที่ทำงานเป็นพนักงานขายนะเป็นเซลล์เป็นนายหน้าช่วงนี้คำพูดของเราจะสร้างความสำเร็จนะคะสร้างความสำเร็จเรียกเงินนะเรียกรายได้เข้ามามากมายหรือใครที่ทำอาชีพ เกี่ยวกับขายของกินของใช้นะช่วงนี้ก็จะขายดิบขายดีมีกำไร หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆนะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับสถานเสริมสวยความงามเป็นช่างแต่งหน้านะช่างทำผมหรือขายพวกผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆนะคะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะก็ค่อนข้างดีมากๆนะช่วงนี้เฮงปังสุดยอดเลยนะคะในกลุ่มอาชีพที่อาจารย์กล่าวมานะก็เป็นช่วงที่โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปเจอสิ่งที่คู่ควรไปเจอสิ่งที่เหมาะสมกับเรามากขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยทำงานมาหลายที่ทำมาก็หลากหลายอาชีพนะคะมันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีแต่ตอนนี้เหมือนคุณจะได้เจออาชีพที่ใช่เจอธุรกิจที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปังแล้วก็ชีวิตกำลังจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะคะบางท่านมีโอกาสมีที่อยู่อาศัยใหม่อาจจะมีบ้านหลังใหม่รถคันใหม่ก็ได้นะคะมีดวงที่จะได้รับเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะหรือใครอยากจะเปลี่ยนรถอยากจะซ่อมแซมบ้านนะคะสามารถทำได้นะมีโอกาสได้ทำตามที่หวังเอาไว้นะคะหรือบางท่านนะจะมีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะคะเหมือนเราทำงานเก่งได้รับความไว้วางใจก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีอำนาจในการสั่งการอำนาจในการบริหารนะแล้วก็อำนาจในการตัดสินใจซึ่งในบางสถานการณ์เราอาจจะต้องแสดงภาวะความเป็นผู้นำคุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจที่มันใหญ่หลวงก็ได้นะคะถ้าเราทำสำเร็จนะภารกิจคอมพลีทก็อาจจะนำมาซึ่งตำแหน่งเงินนะคะผลตอบแทนที่มันเกินคุ้มนะที่มันจะทำให้เราหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะหรือความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบากนั่นแหละที่จะทำให้มีเงินนะมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะดวงการเงินก็ดูสดใส นะดูมีอนาคตนะคะดั่งไพ่7เหรียญคุณจะเจอลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆก็ขอให้คุณ ลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีวิสัยทัศน์มี mindset ที่ดีในการลงมือทำก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จดังที่ใจคุณปรารถนาดูคุณจะมีอนาคตที่ดีมากขึ้นนะคะหรือคุณอาจจะมีการวางแผนนะการใช้จ่ายเงินอาจจะอยากลงทุนในสิ่งใหม่ๆนะคะหรือนำเงินไปลงทุนในสิ่งที่มันจะก่อเกิดเป็นผลกำไรที่ดีในอนาคตแต่ว่าการจะลงทุนในสิ่งใดนั้นก็เอาที่แบบว่าไม่ ไม่เสี่ยงเกินไปหรือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเงินลงทุนสูงนะคะ เราอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆนะเงินลงทุนเพียงไม่กี่บาทนะคะ หรือลงแรงก่อนก็ได้นะมันมีหลายอย่างที่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เงินลงทุนสูง ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อย ก็จะก่อเกิดเป็นผลตอบแทนเป็นรายได้ที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ ดวงการเงินก็ค่อนข้างเฮงปังดีมากๆ ขอให้บริหารจัดการให้ดีรอบคอบให้มากในการใช้จ่ายเงินนะคะ คิดให้เยอะนิดนึงนะก่อนที่จะจ่ายอะไรออกไป เพื่อป้องกันการใช้จ่ายที่มันเกินตัว หรือในบางเวลาเราอาจจะด้วยความอยากได้อยากมีนะอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะนะก็พยายามยับยั้งชั่งใจจะได้ไม่มานึกเสียดายเงินภายหลังนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนกับชาวราศีกันย์นะคะ ก็จะมีข่าวดีมีเรื่องน่ายินดีที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีกันย์ทำให้คุณ มีพลังมีความหวังกับการใช้ชีวิตมากขึ้น รวมถึงจะได้รับชัยชนะจากการแข่งขัน สิ่งที่คุณต่อสู้ฝ่าฟันนะสิ่งที่คุณกำลังเพียรพยายาม มันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยอันยาวนานนะมันกำลังจะจบสิ้นแล้ว แล้วก็มีดวงของการได้รับ การดูแลความเมตตานะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ก็ขอให้หาเวลาไปทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธินะหรือจะทำบุญทำทานโดยการปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้นะคะทำในสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้กับตัวเราหรือไม่นะคะอย่างเช่นไปปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยนอกจากจะได้บุญแล้ว มันก็เป็นการได้ฝึกนะฝึกจิตให้นิ่งนะคะนะนิ่งแล้วก็จะเกิดสมาธิเวลาที่เราเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ยเราก็จะสามารถมีสติแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆ ให้รุ่ร่วงไปได้ด้วยดีเสมอนะบางทีการที่เราสามารถก้าวข้ามในทุกๆอุปสรรคนะปัญหาได้รับการแก้ไขเนี่ยมันก็เป็นโชคลาภครั้งใหญ่ที่เราเหมือนได้เคลียร์สิ่งไม่ดีออกไป แล้วชีวิตจะได้เริ่มต้นใหม่ในหนทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการ เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ